สวัสดีค่ะ สถานีที่3ค่ะ ผักเสี้ยน ขากลับนะคะ แวะเติมแบตเตอรี่รถคุณพอทริกค่ะ เก็บเลยเก็บเลย โอ้ยผักเสี้ยนเยอะมาก เยอะมากๆ ยังเล็กอยู่ค่ะ แต่เราจะเก็บ
อันนี้อะไรดอกสีม่วงนี่พี่หมวง อันนี้ผักอะไรแต่ดอกสีม่วงเนี่ย
ไหน
ดูสิค่ะพี่หมวงนี่จ้ะ เนี่ยดอกสีม่วงเนี่ย
อ๋อ ดอกเอ้ไวโอเลตกินได้แต่มันไม่ค่อยอร่อยหรอก
นี่เหรอ
ผักเสี้ยนงามๆค่ะ สถานีสุดท้ายขากลับค่ะ Löktrav นะคะ ผักเสี้ยนสวีเดน อ่อนๆเลย เราจะเก็บไปดองนะคะ ทริปนี้คุ้มสุดๆค่ะ ผักกาดสนิม กระเทียมป่า แล้วก็ตบท้ายด้วยผักเสี้ยน ยอดอ่อนๆ อ่อนๆเขาก็จะมีลักษณะเป็นขนนิดๆอย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็ใบก็จะออกสีเข้มนะคะ ออกแนวม่วงนิดๆค่ะ ใบลักษณะใบก็จะคล้ายๆใบบัวบก เดี๋ยวพอโตขึ้นเขาก็จะออก เขียวเขียวสว่างมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ใบก็จะแหลม คล้ายๆใบสาบเสือ และนี่ก็คือผักเสี้ยนหรือ Löktrav นะคะ ดองมาอร่อยมากค่ะ นะแม่ขวัญอยู่ตรงนั้น ขวัญได้เยอะยัง
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ขวัญตาดีอ่ะ เราไม่เห็นนะเนี่ย
สายตาหากินหรือ
สายตาหากิน เนี่ยเหรอจิ๊บจิ๊บไง
เก็บอะไรกันวะ
เนาะ เยอะมากค่ะ ที่เห็นเนี่ยใช่หมดเลยค่ะ ผักเสี้ยนทั้งนั้น เยอะจนไม่รู้จะเด็ดยอดไหนก่อน ผักเสี้ยน ดองอร่อยที่สุดค่ะ ผักเสี้ยน Löktrav
ถอดราเลย กองไว้นี่ก่อนนะลงเองกองไว้นี่ก่อน
ฝั่งนี้รู้สึกจะโตกว่าฝั่งแรกนะ อันนี้อยู่อีกฝั่งหนึ่งของเนินนะคะ ต้นสูงกว่าค่ะแถวนี้ มีทุกไซส์ผักเสี้ยนแถวนี้เยอะมาก เยอะมากๆค่ะ เป็นปั๊มน้ำมันนะคะเป็นบริเวณปั๊มน้ำมัน ข้างถนนมอเตอร์เวย์ ที่จอดให้คุณพ่อทิก ชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์นะคะเนื่องจากว่ารถคุณพ่อทิกเป็นรถไฟฟ้า จะต้องมีการชาร์จแบตเตอรี่ด้วยไฟฟ้า ช่วงที่คุณพ่อทิกชาร์จแบต สาวๆก็ ลงมาเก็บผักค่ะเก็บผักป่านั่นเองเนาะ มีสารพัดผักป่าเลยนะแถวนี้ ผักเสี้ยนผักกาดสนิมแล้วก็ อะไรอีก หลายๆตัวนะคะแต่ที่เก็บกันก็เป็นผักกาดสนิม ขาไปเนาะขาไปก็แวะจุดนี้นะคะตอนนี้ขากลับก็แวะจุดเดิมนะคะ สวยเลือกได้ค่ะรุ่นนี้วันนี้ คิดว่าพอแล้วค่ะ นี่ก็คือผักเสี้ยนสวยๆนะคะ Löktrav เต็มเลยค่ะ นี่ มีทุกไซส์ มีทุกไซส์จริงๆทริปนี้คุ้มมากค่ะ ผักกาดสนิม กระเทียมป่าแล้วก็ผักเสี้ยนนะคะ เต็มแล้ว ป่าค่ะกลับค่ะกลับ เดี๋ยวตรงนี้อีกนิดนึงไหม อีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึง คือว่ามันสวยอ่ะ มันสวยอ่ะอดใจไม่ไหวต้องเก็บ มันก็ไม่ใช่ว่าใหญ่มากนะแต่ว่า มันชูก้านขึ้นมากำลังหน้าเด็ดไง พอละค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ พบกันใหม่ คลิปหน้า คลิป ดูแลผักต่างๆที่เก็บมานั่นเองนะคะ คลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือนีกับ แม่ขวัญนะคะถึงไหนกันแล้ว
งามงามอดเอาเท่านั้นค่ะ
โอ้ย ฝั่งนี้ก็เยอะแยะเลย
เยอะแยะเลยตรงไหน
เยอะแยะเลยฝั่งเนี้ย
ป๊าบไปแป๊บเดียวเต็มถุงละ เยอะมากใช่ไหม ตอนนี้ก็เยอะแยะแล้ว เก็บไม่พอถอนรากถอนโคนอีก ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาถอนทั้งรากไปปลูก
ถุงเท้าหลุด เก็บจนถุงเท้าหลุด
แล้ว
เดี๋ยวเสร็จมุมนี้ไปมุมผักกลุ่มไหม
ทางนะทางถุงทางถุง
มุมสุดท้ายค่ะ มุมสุดท้ายและท้ายสุดของวันนี้ ผักกลุ่ม เมเปิลเลิน บานเต็มที่นะคะ
ผักกูมันลวกจิ้มได้นะ
พากันยืนสตันหน้าพอกันกัน
เพราะไอ้ผักไอ้นี่ผักเสี้ยนนั้นลวกจิ้มน้ำพริกได้ปะ
ได้ กินสดยังได้เลยถ้าทนรสมันได้นะ
<laughs> มันคืนมากใช่ไหม
ฝั่งนี้อ่อนกว่า มาฝั่งนี้ด่วน
เอาทั้งหมดแหละ
สวยมากเลย
เอาทั้ง
เดี๋ยวเราจะเก็บชิม
เอาได้
ชิมนะคะ ชิม อันนี้ก็คือดอกผักกุ่มนะคะ
เป็นดอกมันอร่อยไปหมดแหละ
เลินบลูโม
อันนี้โดน
มาฝั่งนี้ด่วน ฝั่งนี้ดอกยังไม่เหี่ยว หวานค่ะ
เขาบอกให้มัน
รสชาติหวาน
เออใบยังไม่บาน
รสชาติหวานนะคะ หวานมากหวาน ฝั่งเนี้ย รุ่นเนี้ยหวาน
เออใช่
หวานมากค่ะเนี่ย ฝั่งนี้ดอกมันสดกว่านี้ ความหวานมันออกมาเนาะขวัญเนาะ
อืม
เก็บกินเลย วันนี้เก็บกินเลย ไม่เอากลับบ้านไปเก็บกินเลย รุ่นนี้กำลังอร่อยนะคะ หวานนิดๆ อร่อยมากค่ะ ขอบอกกินดิบๆแบบนี้อร่อยมากๆ
อร่อยอร่อย
สวยที่สุดรุ่นเนี้ย
เขาจะว่าพวกเราบ้าแบบว่า
มาไปหักเพิ่ม
บอกพวกนี้ทำอะไรต้นไม้หมดดอกทั้งต้นเลย
ต้นแถวนั้นก็งามอยู่นะ
หักจนหมดเลย
เออ
เก็บหมดต้นเตี้ยงเลย
กินเหลือแต่ แง่กองแกง
ล้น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 จุ๊บ
กินโชว์ค่ะกินโชว์
หวาน
รุ่นนี้หวานที่สุด สุดยอดค่ะผักกลุ่ม รุ่นนี้กินดิบอร่อยมาก
มีการกินโชว์อีก
อ่ะกลับค่ะกลับ
ปีนเก็บได้อย่างไรลูก ปีนเก็บเลยเด้อนี่
นี่จะกลับบ้านไหมนะ
นี่มานี่ มานี่มานี่ เยอะไปแล้ว
ไปเลอะ
สุดท้ายค่ะ
พอแล้วค่ะ กลับบ้านกันแล้วค่ะดึกแล้วค่ะ
โชเฟอร์เก็บเพลินจนโชเฟอร์ได้โทรตาม
ให้อีกคนละพวง
Förlåt älskling. Min telefon ligger i ryggsäcken.